เนสไบรท์เนสค่ะ
ไบเนสเออเนสใส่หมวก
เนสไม่มาขอเปลี่ยนวันนี้เปลี่ยนแนวๆเนาะมองหลอกๆไปคงได้อ่าอ่าสามคนค่ะขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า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  เพลงบิวมากเลยค่ะเพลงบิวมาก อ่าให้สามคนถ่ายรูปก่อนนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะเข้าสู่การประมูลนะคะเสื้อที่ทั้งสามคนใส่อยู่วันนี้ผ่านกลิ่นกายของทั้งสามหนุ่มมาแล้วเดี๋ยววันนี้เขาจะถอดให้ทุกๆคนนะคะสำหรับใครก็ตามที่ประมูลเสื้อสูงสุดแน่อ่ะ สามคนวันนี้คุยเรื่องงานก่อนละกันเป็นยังไงบ้างบรรยากาศงานแฟนคลับเจออย่างนี้คึกคักไหมครับ
คึกคักมากครับผมรู้สึกว่าวันนี้แฟนคลับเหมือน
อัดอั้นเนาะ
จะจะดูคึกคักเป็นพิเศษ
เออ
สัมผัสได้
สัมผัสได้ เต๋า น้องนายล้ำหน้าไปอีกแล้ว
อะไรครับน้องผมฮะ
ล้ำหน้าไปอีกแล้ว
เขาพูดว่าอะไรนะฮะ
เขาบอกว่าคึกคักเป็นพิเศษตื่นเต้นเลย
คึกคักอ๋อคึกคักเป็นพิเศษนะฮะ เพราะว่าเพราะอะไรฮะ
เพราะอะไรคะ
เพราะชีโร่
อ๋อพระชีโร่
เพราะชีโร่มา
สายลาชีโร่กับกลบสามคนตลอดเลย
ใช่ฮะแย่งซีนเลย
อ่าน้องไบร์ทล่ะคะเป็นยังไงบ้างวันนี้ได้มาใกล้ชิดกับ
นะฮะ
ผม
แฟนคลับ
ครับผมก็คึกคักเป็นพิเศษครับ
อ่า
นะไอ้พี่พี่คชาก็รู้อยู่เพราะอะไร
อ่า
<laughs>
เขาเล่นกันเองเล่นกันเองตลอด
อ่าข้าข้าร้องเพลงให้ข้าร้องเพลงให้
อ่า
ให้เล่นไปก่อน
เพราะไบร์ทไบร์ทเหงาครับเน็ตไม่มา
นี่เนส
อ้า ว
ก็ได้อยู่
นะ
มองมองตาพี่สิ
ได้ครับ
เห็นเนสในตาพี่ไหม
เอ๊ะ
อ่ะเริ่มการประมูลเลยแล้วกันเริ่มจากไบรท์ก่อนแล้วกันนะคะวันนี้ค่ะเสื้อตัวนี้
ครับ
เดี๋ยวเขาจะถอดให้เลย
ตัวนี้นะฮะ
แฟนคลับไบร์ทบอกสามแสนครับผม
เอ้ยไม่ใช่เราเริ่มต้นที่ปกติตัวนี้เนี่ยเขาจะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบเราจะ
โอ้
ครับ
ได้ร่วมทำบุญอย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์อย่าเพิ่งโชว์จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันด้วยนะคะแต่ว่าวันนี้เราเปิดเริ่มที่สักห้าร้อยแล้วกันแน่
Yeah.
อ่าบาย สามร้อยห้าสิบไม่ห้าร้อยค่ะ ห้าร้อยเท่านั้นพร้อมลายเซ็นอย่าเพิ่งโชว์เราก๊อกไว้
อ๋ออ๋อ
เขาไปฟิตหุ่นมาช่วงนี้
ก่อน เอาไว้ให้ได้สักพันหนึ่งก่อนแล้วค่อยเปิด
อ่าได้ได้ได้
bodyweight เป็นไง bodyweight
ทำบ้างไม่ทำบ้าง
ห้าร้อยค่ะใครให้มากกว่าห้าร้อยไหมคะ พันหนึ่งค่ะโอ้ย
หนึ่งพันโอ้
โอ้
พันหนึ่งพันหนึ่งหนึ่งพันค่ะใครให้มากกว่าเนี่ยสองพันนี
สองพัน
สองพันครับ
สองพันสอง่พันสาม
เออ
สาม
สามพันครับ
พันโอ้โห
พันนี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยยกให้สี่พัน
สี่พันนะ
สี่พันโอ้
ยิ่งสี่พันตรงนี้เท่าไหร่คะ
ห้า
ห้าพัน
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 ห้าพันพี่ว่าให้จับมือ
หกหกพันหก
โอ้หกหมื่นหก
โอ้ยหกพัน
พัน
หมื่น
ไปเร็วเว้ย
หกพันหกพัน
เอาหกพัน
หกพันใช่ไหมคะ
ไปเร็ว
หกพันนะเห็นปะเนี่ยเห็นชัวร์นะหกพัน
ใช่ใช่ครับใช่ครับ
หกพันนะหนึ่งเจ็ดพันเอ้
เจ็ดพันข้างหน้าโอ ย
อเจ็ดพันแน่แน่
ไบร์ททำอะไรกับเสื้อไม้เปล่าเมื่อกี้
ไม่ได้ทำ
อะไรนะฮะ
เจ็ดพันแล้วครับ
เจ็ดพันนะคะ เจ็ดพัน
แปดพัน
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 แปดพันฝั่งนี้แปดพันครับฝั่งนู้นเท่าไหร่ฮะแปดพันเก้าพันไหมฮะ
เก้าพัน
เก้าพัน
เก้า
เก้าพัน
โอ้โห
โอ้ยแน่แน่โอ้ยนายรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้เสื้อตัวนี้มีมูลค่าแตะจะแตะหนึ่งหมื่นละ
ครับ
อยู่
พี่
เอ
ฝั่งนี้
ว่าหนึ่งเท่าไหร่คะ
อ
หนึ่งหมื่นครับ
หนึ่ง
หนึ่งหมื่น
แน่ๆนะคะ
หมื่น
หมื่นหนึ่งค่ะ
ข้างหน้าให้หนึ่งหมื่นจ้า
เออ
หนึ่งหมื่นละจ้า
หนึ่งหมื่นแล้วครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งพันครับ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพันอ๋อ
หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน
โอ้
ได้กอดด้วยนะเออถ้าขึ้นไปแตะสักสองพันนายจะกอดเขาหน่อยได้ไหม
อ๋อได้ได้ได้
เจ๊ ถ้าหมื่นสองกอดหมื่นสามหอมแก้มไม่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยวทางนั้นครับ
อันนี้นะห้าอะไรห้าหมื่น
เท่าไหร่คะ หมื่นสองพร้อมรอยกอดนะเน่หมื่นสองพร้อมกอดเน่
นี่โอ้โห ฝั่งนี้ว่าไงครับ
หมื่นสอง
หมื่นสาม
หมื่นสามโอ้ มาแน่น
อ่าฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะฮะ
หมื่นสามตรงกลางมีไหมคะ ตรงกลางอ๋อตรงกลางถือป้ายไฟอย่างเดียวอ่า หมื่นสี่
หมื่นสี่ ด้านหน้ามาแล้วหมื่นสี่
ของใครเนสอัดฉีดมา <laughs> เนสอัดฉีดมาหรือเปล่าเนี่ย ไม่ใช่
ไม่เดี๋ยวสุดท้ายผมก็จ่ายเองหมดแหละ
โอ้
โอ้
โอ้โอ้ความ ความลับแตก
อ๋อแค่นี้
ไม่ได้ ไม่ได้ชงไม่ได้อะไรเล่นเองซะงั้นเลยไปเอ้ย บายบาย
แฟนให้แฟนคลับเขาพูดให้แฟนคลับเขาพูดความจริงหน่อย
อ๋อโอเคขนาดนี้ไม่ต้องบอกว่าเพื่อนสนิทแล้วมั้ง
ไม่ไม่เคยจ่ายค่ะ
จากใจจากใจเอาหมื่นสี่นะคะหมื่นสี่นับ หนึ่ง
ห้า
หมื่นห้ามาแล้วจ้า
หมื่นห้าครับ ห้าห้าห้า
ยืนยืนดูหน้ากันหน่อยไหมคะในคนนี้ค่ะคนนี้หมื่นสี่คนนั้นหมื่นห้า โอเคไหม ขออีกคนหนึ่งไหนคะ คนกลางยังไงคะเห็นเงียบๆมาตั้งนานยกครั้งนี้เอาให้ปึ้งเลยนะคะเอาให้ปึ้งเอาให้ปัง หมื่นห้าพันห้าร้อย ห้าสิบห้า
หนึ่งห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้าบาทห้าสิบห้าสตางค์ครับผม
ทำไมต้องมีสี่ห้า
เพราะเขา วีห้าครับผม
วีห้า
ห้า
วีห้า
วีห้า
อ๋อวีห้าอุ้ย
รหัสไง
เออ
ตายของคอนเซ็ปต์ตลอด
ใช่ฮะ
ยอดไหนคะโอ้ยคนนี้เขาบอกว่าเขาให้เยอะนะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า นับหนึ่ง มีใครให้มากกว่านี้ไหมคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้านับสอง นับสามค่ะเรียนเชิญเลยค่ะ
เย้
วู้ฮู้
ขอบคุณมากครับ
เรียนเชิญเลยค่ะเรียนเชิญรับบนเวทีเลยนะคะ อ่า เรียนเชิญบนเวทีเลยค่ะ รอนิดนึงนะคะ
ได้ครับ
อุ้ยตายมีแจกกระดาษทิชชู่
มามาไปลองมารับหน่อยเร็ว
เอาลงมารับเร็ว
อยู่ไหนอยู่ไหน
นี่นี่อยู่นี่
นี่ไง มาพร้อมเงินเนี่ยเห็นไหมเนี่ยถือซองมาเลยเนี่ย
โอ้ ใส่ซองมาเลย
ไม่ต้องไปกดด้วย รับบัตรเครดิตไหมครับที่นี่
นี่
นี่
โอ้ยอย่าเพิ่งซองซองเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเรานี่ถอดเสื้อให้เลยถอดเสื้อ
ขอถอดเสื้อเลย
เฮ้ยเฮ้ยเขามอบเงินมายืมเฉยผมทำไมวะ
เฮ้ยไบร์ทจะถอดเสื้อแล้ว วู้
เดี๋ยวพี่ช่วยถอดได้ไหม
โอ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยซิกแพคซิกแพค
ถอดตัวในด้วยไม่ใช่
กางเกงในสีอะไร เฮ้ยเฮ้ย
เน่
เซ็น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 
อ่ะ เซ็นเลยเซ็นเลยค่ะ อ่ะไปอยู่ตรงกลางนิดนึง อุ้ยตายเซ็นบนหลังเซ็นบนหลัง ราคานี้นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะคะแฟนคลับก็จะได้ร่วมทำบุญกับน้องไบรท์นะคะให้กับเครือข่ายคนรักน้องหมาในพระอุปถัมภ์พระองค์ทานนะคะอาถ่ายรูปคู่กัน วู้ขอบคุณค่ะเรียนเชิญรอด้านข้างเวทีนะคะเราให้กับพี่ทีมงานข้างๆเลยค่ะ เอาซองไปให้ข้างๆนะคะ
ขอบคุณครั
เออไบรท์นายเปิดได้สวยไอ้ยังเพิ่งไปไหนสิอยู่ด้วยกันก่อน
บ ขอบคุณมากครับ อ๋อ
สอบเราต้องมาช่วย